ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ผมนายทรงยศเชิดกระโทกพนากร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโชคชัยนะครับ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมของกองทุนรวมพลังแก้จนตำบลพลับพลานะครับ ในการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ที่ได้รับผลกระทบไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งครัวเรือนยากจนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จริยาก่อกระโทกผู้ใหญ่บ้านหนองยายเลเนี่ยนะครับหมู่5ตำบลพลับพลาเนี่ยได้เล่าให้ฟังกันนิดนึงนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลย ผู้ใหญ่แล้วครัวเรือนยากจนนี่แกได้มีปัญหายังไงครับ
อ๋อแกไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะ และแกเป็นผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ครับ แล้วคือที่รื้อบ้านหลังนี้เนี่ย
คือจากสาเหตุที่ เมื่อก่อนเนี่ยเขายกให้อยู่ แต่ตอนนี้เขาขายค่ะเขาเดือดร้อนเขาขายทีนี้เราก็ไม่มีที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
ก็เลยเขาก็เลยไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยแนะนำให้มาโครงการนี้ค่ะ
มาเข้าโครงการของกองทุนรวมพลังแก้จนเนาะโดยท่านกำนันสมพงษ์นรินทร์นะครับกำนันตำบลพระผาท่านเป็นประธานกองทุนแล้วก็มีผู้ใหญ่เป็นคณะกรรมการนะครับท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านนะครับท่านผู้กำนันครับเป็นไงบ้างครับที่ครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือนี่
ค่ะ
ครับผมก็ได้รับรายงานจากผู้ใหญ่จริยานะครับว่าป้าแกไม่มีที่อยู่อาศัย
นะครับ ครับ
ผมก็เลย ให้คณะกรรมการประชุมนะครับ เพื่อปรึกษาหารือกันให้ความช่วยเหลือครับ ก็ผ่านการเกณฑ์ทุกอย่างครับ ก็เลยมาได้ช่วยเหลือป้าแกครับ
ครับนี่ก็คือการทำงาน บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับ โดยมีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นคณะกรรมการกองทุนรวมพลังแก้จน เมื่อมีความเดือดร้อนนะครับกองทุนรวมพลังแก้จนก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ อย่างเร่งด่วนนะครับ ก็ขอขอบคุณในส่วนของท่านกำนันนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะผู้ใหญ่แจ๋วนะครับเดี๋ยวจะต้องเป็นหัวเรือหลักนะครับ ในการ ไปสร้างบ้านช่วยเหลือคนเรือนยากจนนะครับ ที่เขาได้อนุญาตให้ยินยอมไม่ใช้พื้นที่เนาะนะครับ
ค่ะ
ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ